สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมาทำมะม่วงกวนนะคะ มะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ เราจะมาบ่มก่อนนะคะขั้นแรกมันกวนแบบบ้านๆเลยนะคะ มะม่วงน้ำดอกไม้เราเอามาบ่มแก๊สประมาณ3 วันนะคะ ถ้าเรามันจะได้สุกพร้อมกัน เราจะ เลือกลูกนะคะเลือกลูกก่อน
อันนี้สุกแล้วใช่ไหมครับ
อันนี้สุกแล้วค่ะครบ3 วันแล้วค่ะ
ถ้า2 วันได้ไหมครับ
2 วันก็ได้ค่ะ แต่ว่ามันยังไม่นิ่มมาก
แต่ว่าเปรี้ยวใช่ไหมครับ
ใช่ยังไม่นิ่มมากค่ะ ถ้า3 วันนี้จะนิ่มพอดี
จะออกหวานด้วยใช่ไหม
ใช่ ถ้าคนไม่ชอบหวานก็2 วันได้นะคะ จะเปรี้ยวออกเปรี้ยว
แก๊สเป็นแบบไหนครับแก๊ส
แก๊สก็จะเป็นก้อนนะคะ
เป็นก้อนเหมือนก้อนหินเนี่ยใช่ไหม
เหมือนก้อนหินแข็งมากเลยค่ะ แล้วก็จับแล้วก็เอามาห่อกระดาษอย่างนี้นะคะ
พอกระดาษ
เอาใส่กระดาษห่อ แล้วพอ
ครับ
ได้ประมาณ3 วันนี้ค่ะ ดูสิคะ มันจะละลายเลย ละลายเองโดยธรรมชาติ โดยที่ มันไม่ทำอะไรมันเลยละลายเป็นผงเลยนะคะจากเป็นก้อนหินเลยนะคะนี่ แก๊สเราหาซื้อได้ตามร้านค้าค่ะ ร้านขายของชำมีค่ะ ช่วงนี้มะม่วงเยอะนะคะช่วงนี้ พอเราออกเอาเลือกออกมาแล้วเราก็ล้างทำความสะอาดนะคะ ล้างทำความสะอาดก่อนที่จะการปอก
ล้างสะอาด
ใช่ค่ะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราทำยังไงคะ ล้างก่อน
ล้างกัน
แล้วมาควรไหมคะ
โอเคค่ะ ชื่อ
ดูสินะ
น้ำสะอาดน้ำสะอาด
นี่เราก็จะมาล้างมะม่วงนะคะ ล้างแก๊สออกนะคะ ล้างสกปรกคราบ ล้างให้หมดเลยนะคะ
ล้างแก๊สก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ทำความสะอาดก่อนให้เรียบร้อย อันนี้หวานนะคะ น้ำดอกไม้ ผงแก๊สเห็นไหมคะ ผงแก๊สมันจะหกใส่ ข้างล่าง หลังจากเราล้างเสร็จนะคะ เราก็มาปอกเปลือกนะคะ ปอกเปลือกให้ ปอกเปลือกให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากเราฝานแล้วนะคะ เราก็มาปอกสับนะคะทำชิ้นเล็ก ถ้าเราไม่ใส่ถุงมือก็ได้นะคะ ล้างมือให้สะอาด แต่ที่ถุงมันไม่มีนะคะ ต้องใช้ถุง นิ้วแทน ทำชิ้นเล็กนะคะ
ทำไมถึงทำชิ้นเล็กครับ
เพราะเวลากวนมันได้กวนง่ายค่ะเนื้อจะได้ละเอียด เนื้อจะได้แหลกเร็ว แต่ถ้าทำชิ้นใหญ่นี้มันจะใช้เวลากวนนานค่ะ เนื้อมันจะไม่แตก พอเราสับ เราปอกเสร็จแล้วนะคะสับเสร็จแล้วนะคะได้ประมาณชิ้นประมาณนี้ แล้วเราก็มาใส่เครื่องนะคะ ปั่นให้เนื้อมันละเอียด ใส่เครื่องปั่นค่ะ เพราะว่าเรากวนมันจะง่ายกว่าง่ายขึ้นแล้วก็กวนใช้เวลาเร็วขึ้นนะคะ
ไปชี้ของเดี๋ยวไปชี้
ปั่นให้มันละเอียดเลยนะคะ ปั่นให้หมดนี้เลยนะคะ ถ้าเราไปกวนแล้วเราตากนี่เนื้อจะสวยเนียนค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีเครื่องปั่นก็ กวนได้อยู่นะคะ แต่ว่ามันจะเป็นชิ้น
ใช้มือขยำได้ไหมครับ
มือขยำก็ได้ค่ะแต่ว่าชิ้นมันก็จะไม่ละเอียดมาก ก็ได้เหมือนกันสำหรับคนที่มีเครื่องปั่นนะคะ ก็ทำได้
ถ้าคนไม่มีเครื่องปั่นใช้มือก็ได้ใช่ไหมครับขยำเลยใช่ไหมครับ
ใช้มือได้ค่ะ แต่ว่ามันก็จะไม่ละเอียดมากเหมือนกับเครื่องนะคะ แต่ว่าก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะกวนแล้วจะเป็นชิ้นออกชิ้นเล็กๆที่นี่ แต่มันใช้เวลากวนนานค่ะ
อันนี้คือกวนใช่ไหมครับผม
ตอนนี้นะคะ เริ่มกวนนะคะอันที่เราปั่นนะคะแป้งหม้อหนึ่งนะคะเต็มหม้อ ที่เราทำมันแล้วใส่เกลือประมาณช้อนหนึ่งนะคะ แค่นี้ค่ะใส่เกลืออย่างเดียว แล้วก็คนเลยค่ะ คนนี่ใช้ไฟกลางๆนะคะ ไม่ต้องไฟแรงแล้วก็ไม่อ่อนมากไม่แรงมากนะคะ กวนประมาณ ชั่วโมงหนึ่งค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ห้ามหยุด ไม่งั้นมันจะติดก้นมันไหม้
ชั่วโมงหนึ่งแล้วเทได้เลยใช่ไหมครับ
ชั่วโมงหนึ่งแล้วก็รอให้มันเย็นแล้วก็เตรียมตากได้เลยค่ะ ให้เย็นก่อนนะคะค่อยเตรียม
แต่นี้คนตอนค่ำจะตากพรุ่งนี้เช้าเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะกวนไว้เลยพรุ่งนี้เช้าเราก็มาตากกัน
เขาบอกว่ายังไงนะถ้าตากถ้าคนตอนกลางวันมันจะไม่ทันแดด
ใช่ค่ะแล้วทำตอนกลางวันไม่ทันแดดต้องทำตอนเย็น ทำตอนกลางคืนนี่แหละค่ะทำเสร็จแล้วตอนเช้าเราก็ได้ตากเลย ได้ทันแดดเช้าด้วย
มันจะไม่แข็งก่อนเหรอครับ
ไม่แข็งค่ะ เคี่ยวไปจนเปลี่ยนสีนะคะจากสีเหลืองนี่มันจะเป็นสีเข้มๆสีมันจะเข้มแล้วเราก็ กวนไปเรื่อยค่ะมันจะเหลือประมาณครึ่งหม้อนี่แหละค่ะกวนแล้วน้ำจะแห้งลง
ว้าวลงเยอะเหมือนกันนะครับครึ่งหนึ่งเลย
ลงเยอะค่ะเกือบครึ่งอ่ะ ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะเพราะมันหวานอยู่แล้ว ถ้าใครชอบเปรี้ยวก็เอามะม่วงแก้วนะคะ อร่อยจะเปรี้ยวๆหวาน
มะม่วงน้ำดอกไม้เอ้ยมะม่วง
ๆอันนี้นะ
แก้มแดง
ใช่อันนี้มะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะมันจะหวานมันจะไม่มีรสเปรี้ยว
<laughs> ถ้าอยากเปรี้ยวก็ต้องบ่ม2 คืนไง ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ใช่มันยังไม่สุกมาก
ถ้า3 คืนแล้วมันจะหวาน
ใช่ค่ะถ้าคุณชอบหวานก็โอเคค่ะ หลังจากที่เรากวนเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จะลดลงเหลือประมาณนี้ แล้วก็เราก็มาทำเป็นแผ่นบางๆนะคะ อันนี้จะกวนประมาณ2 ชั่วโมงนะคะ เพราะว่ามันจำนวนเยอะ แต่ถ้าเราน้อยกว่านี้เราก็ประมาณชั่วโมงเดียวก็พอค่ะ เราจะทำแบบบางๆแล้วเราก็ไปตากแดดนะคะ
อันนี้ทำใส่อะไรครับเนี่ย ถุงพลาสติกเหรอ
ใช่ค่ะถุงพลาสติกรองก่อนนะคะ แล้วก็เอาไปตากไว้ ตากไว้ประมาณ2 แดด 2 แดดพอดีค่ะ ถ้าแดดมันจัดๆนะคะ2 แดดพอเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาตากแดดนะคะ เราก็มาเกลี่ยๆนะคะ ตักมะม่วงใส่แล้วก็เกลี่ยๆนะคะ เกลี่ยบางๆนะคะ แล้วเราก็ต้องมีไม้รองด้วยนะคะ กันให้มันเนื้อมะม่วงมันจะไหลนะคะ ถ้าเราไม่มีไม้รอง เดี๋ยวมันจะไหลมากองรวมกันนะคะมันจะหนา แล้วเรามาดูติดตามดูนะคะ ว่าอีก2 แดดมันจะเป็นยังไงนะคะ นี่ตากไปก่อนนะคะ อันนี้อันที่2นะคะ หม้อที่2นะคะอันนี้ แล้วมาดูอันที่เราทำเมื่อวานนะคะ เป็นวันที่ตากวันที่2นะคะ เมื่อวานแดดที่1นะคะนี่แดดที่2เอาเราจะตากมันผ้าเลยนะคะ เพราะว่ามันบางแล้วไม่หล่นแล้ว ตากมันผ้าเลยค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นก็เก็บได้แล้วค่ะ แดดแรงๆวันนี้เก็บได้เลยค่ะ อันนี้ก็คือสำเร็จแล้วนะคะวันที่2พร้อมทานได้ค่ะตอนเย็น เราก็เก็บใส่ถุงได้นะคะพันไว้ได้กินนานค่ะ ขอบคุณนะคะ